ปี 64/65 อ้อยไทยอาจฟื้นจากความตกต่ำคาดชาวไร่ได้ 1,700 บาทต่อตันอ้อย ปริมาณอ้อยเพิ่ม 15% สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง บ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนทำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1การติดตาม Subscribe กดกระดิ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็นำสาระดีๆมาฝากนะครับ สำหรับการคาดการณ์นะครับจากโรงงานน้ำตาลนะครับในปีนี้ กับปริมาณอ้อยผลผลิตอ้อยที่อาจจะฟื้นคืนจากความตกต่ำที่ผ่านมานะครับหลังจาก ฤดูหีบที่ผ่านมานั้นอ้อยตกต่ำเป็นอย่างมากอ้อยไทยตกต่ำนะครับที่ผลผลิตอยู่ที่66ล้านตันนะครับซึ่งตกต่ำเป็นประวัติการณ์ในรอบ10ปีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ สถานการณ์อ้อยไทยนะครับแต่สำหรับในปี 2564/65 นะครับปีการผลิตที่จะมาถึงนะครับก็คาดว่าปริมาณอ้อยนั้นจะเพิ่มขึ้นนะครับอ้อยไทยจะฟื้นจากความตกต่ำนะครับสืบเนื่องมาจาก ราคาที่จูงใจนะครับ ซึ่งได้รับการการันตี จากโรงงานน้ำตาล ว่าราคา จะอยู่ที่ 1,000 บาทต่อตันอ้อย ในระดับความหวาน 10 CCS ในปีการผลิต 2564/65 นั่นเองนะครับประกอบกับข้อเสนอของหลายโรงงานน้ำตาล ที่หยิบยื่นให้แก่ชาวไร่อ้อยอาจเป็นปัจจัยหลักที่กระตุ้นให้อ้อยในปีการผลิต ปี 64/65 ปรับเพิ่มขึ้นได้นั่นเองนะครับ ซึ่ง จากภาพรวมต่างๆนะครับการคาดการณ์นะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยอาจมีรายได้สูงถึง 1,700 บาทต่อตันอ้อยหากมีการตัดอ้อยสดและมีค่าความหวานสูงที่สุดนะครับ ร่วมกับ การอุดหนุนจากโรงงานน้ำตาลเช่นค่าปรับพื้นที่และเงินช่วยค่าปลูกจากระบบการส่งเสริมของโรงงานน้ำตาลเป็นต้นนั่นเองนะครับที่จะได้ถึง 1,700 บาทนั้นก็คือ รวมนะครับคือการตัดอ้อยสดคือรวมจากเงินช่วยเหลือจากภาครัฐ เงินช่วยการตัดอ้อยสดนะครับและค่าความหวานที่สูงที่สุดนะครับเฉลี่ยสูงสุดเช่นโรงงานน้ำตาลสาเรืองที่ผ่านมานะครับ มีค่าความหวานถึง16 CCS นะครับ จากการได้รับเพิ่มจาก6 CCS นั่นเองนะครับก็300กว่าบาทนะครับ ก็เป็นปัจจัยการคาดการณ์ก็น่าจะถึง 1,700 บาท บวกกับค่าปรับพื้นที่ค่าปลูกค่าอะไรที่โรงงานน้ำตาลเสนอแนะให้นะครับ กับพี่น้อง แต่ละโรงงานน้ำตาลนั่นเองนะครับถึง จะถึง 1,700 บาทนะครับจากการคาดการณ์นั่นเองนะครับกับรายได้ของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ สำหรับอ้อยตอ ที่ต่อเนื่องมาจากปีการผลิต 2563/64 เมื่อได้รับน้ำผลที่เพิ่มมากขึ้นร่วมกับการบำรุงรักษาที่ดีก็อาจคาดได้ว่าปริมาณผลผลิตอ้อย จะปรับเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละ 15 นั่นเองนะครับก็จะปรับขึ้น ถึง 15% นะครับสำหรับ อ้อย ปริมาณอ้อยในปีการผลิต 2564/65 นะครับปีการผลิตที่จะมาถึงนะครับกับการบำรุงรักษาของพี่น้องชาวไร่อ้อยและราคาน้ำตาลโลกที่ขยับเพิ่มมากขึ้นและราคาน้ำตาล ราคาอ้อยที่ได้รับการ ประกันนะครับการันตีจากโรงงานน้ำตาลที่จะรับซื้อตันละ 1,000 บาทไม่ต่ำกว่าตันละ 1,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับในปีการผลิต 2564/65 ก็เป็นปัจจัยที่จะทำให้อ้อยนั้นเพิ่มปริมาณขึ้น ถึง 15% นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามรอรุ้นกันนะครับสำหรับ ฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนั่นเองนะครับท่านผู้ชมขอคนละ1ไลค์1แชร์1การติดตาม Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ